สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีตอนเช้าเนาะชลิสากำลังจะไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ มาอัดคลิปในรถเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ เมื่อกี้นี่รถข้างๆเนาะ รถที่จอดอยู่ข้างๆชลิสาเนี่ยเพิ่นออกไปแล้วเนาะ เพิ่นจะไปส่งหลานเพิ่นไปโรงเรียน เออ เพิ่นสิไปส่งหลานเพิ่นไปโรงเรียน แล้วตอนนี้ชลิสาติดรถอยู่เนาะติดทระดับเครื่องรถก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นคิดว่าชลิสาจะออกบ่ชลิสาบ่ออกเนาะแทนที่เพิ่นสิถามว่าสิออกบ่แต่แรกแม่นบ่เพิ่นส่งสัญญาณมาว่า ฉันเปิดประตูรถบ่ได้ เพราะว่ามันแคบข้อยเช็กแล้วเด้ทุกคนชลิสาเช็กเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าของจอดตรงเส้นบ่ในช่องจอดของเจ้าของบ่ชลิสาเช็กเรียบร้อยแล้วเนาะเช็กแล้ว เพิ่นจอดบ่ตรงเส้น เวลาที่เพิ่นจะเปิดประตูรถให้หลานเพิ่นเข้าน่ะ มันก็เปิดแบบจำกัดจำเคียนบ่เพราะว่ามันแคบ เลาสิให้ชลิสานั่นจอดรถใหม่ข้อยก็บ่จอดแล้วเนาะเพราะว่าข้อยจอดตรงเส้นแล้วข้อยก็เลยนั่งอยู่นี่ล่ะข้อยก็แนมเบิ่งเลาเลาก็ว่าเลาก็แบบเฮ็ดท่าทางอะนะประมาณว่า เออบ่เป็นหยังเฮ็ดยักไหล่อะเออบ่เป็นหยังสักแค่นี้ก็เปิดได้แล้วอิหยังซี้บัดนี้ชลิสาก็นั่งอยู่บัดนี้ ยังบ่ทันได้ลงรถเนาะเลาก็สิออกบ่เลาว่าจั่งซี้ก็เลยว่าบ่เออบ่ออกบ่เป็นหยังเลาก็ยกโป้ให้แล้วล่ะข้อยงงตรงที่ว่าเจ้าจอดรถบ่ตรงเส้น เจ้ามีคนมาจอดข้างเจ้าแม่นบ่มันเป็นที่จอดรถสาธารณะ เออ มีคนมาจอดข้างเจ้า เจ้าก็รู้ตรงนี้อยู่ว่าคันเจ้าจอดเอียง มันสิเข้ายากแม่นบ่เจ้าก็ต้องปรับปรุงเจ้าของว่า จอดให้มันตรงเราจั่งสิเข้าง่ายเราจั่งบ่ได้ว่าให้ผู้อื่นน่ะนะทุกคน เออข้อยก็งงเลาคือกันข้อยจักเป็นอิหยังช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกข้อย คันว่าที่ทำงานคือกัน หักเงินข้อยล่ะเดะ เรื่องวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะข้อยเข้างานแบบว่าเบรกแหม กินข้าวเกินไปประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละก็หักเงินข้อยแล้ว หักเงินข้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังมาต่อว่าข้อยอีกอยู่นั่นแหม ซึ่งมันบ่แฟร์น่ะข้อยน่ะมองว่ามันบ่แฟร์นะข้อยก็รู้อยู่ว่ามันผิดข้อยรู้อยู่ว่าผิด ผิดก็หักเงินข้อยไปแล้วเดะคันหักเงินแล้วก็คือจบถูกบ่ทุกคนบ่ต้องมาด่ากันก็โรงงานก็หักเงินข้อยละเดะอันนี้เทิงหักเงินเทิงด่าน่ะ แล้วก็แกล้งข้อยตลอด ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาเนาะ แกล้งข้อยแบบว่าให้ข้อยไปเฮ็ดงานหนักๆหั้นแหม ให้ข้อยไปเฮ็ดงานหนักๆให้ข้อยไปซุหม้องซุแจซุบ่อน คนอื่นบ่ได้ไปเดะ มีแต่ข้อยไป ผู้หญิงนำกันน่ะ มีอยู่สามคน ข้อยแล้วก็คนอินเดียแล้วก็คนฟิจิเนาะสามคน คนที่สี่มาเลเซียบ่บ่ไปไล่เลาดอก เลาเฮ็ดงานอยู่ข้างใน เลาบ่ได้ออกมา แต่ว่าอยู่ข้างนอกมันมีสาม บ่ใช้เขาบ่ว่าให้เขา เวลาที่ข้อยเฮ็ดงานแล้วก่อนเขา มาต่อว่าข้อยว่าเป็นหยังจั่งเฮ็ดงานแล้วไวแท้ คือเผอิญว่าข้อยนั่นบ่มีหมู่แม่นบ่ ชาลิสาบ่มีหมู่เว้า อินเดียกับฟิจิเขาเป็นหมู่กัน เขาคุยถูกคอกัน เขาก็นั่งคุยกันไปนำเฮ็ดงานไปนำมันก็ช้า บัดนี้คันพอเวลาบ่คุยกันแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีก็บ่กลับมา ไปกลับมาแล้วก็มาส่งข้อความหรือว่าเล่นโทรศัพท์ หัวหน้าก็บ่ได้ว่าเขาเดะ ข้อยบ่ได้เป็นหัวหน้าข้อยบ่ว่า เพราะว่าข้อยบ่มีสิทธิ์ข้อยรู้อยู่ แต่ว่าที่ข้อยเว้านี่ก็คือ เจ้าเป็นหยังจั่งมาว่าให้ข้อย เจ้าคือบ่ว่าให้เขา เจ้าก็เห็นว่าเขาเฮ็ดงานในรูปแบบใด ข้อยก็เฮ็ดไปตามสเต็ปหั้นล่ะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดไว แค่ข้อยเฮ็ดบ่หยุด เพราะว่าข้อยบ่ได้คุย ข้อยบ่ได้เที่ยวไปเข้าห้องน้ำ เวลาข้อยไปข้อยก็ไปแป๊บเดียว เหี่ยว ขี้เหี่ยวแล้วข้อยก็กลับมา แต่ว่าเขาน่ะไปเป็นสิบยี่สิบนาทีเขาบ่กลับมาแหม กลับมาแล้วเขาก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ มันเป็นความผิดของข้อยเหรอ ข้อยแค่บ่เข้าใจ แล้วก็เวลาที่ข้อยเฮ็ดงานผิดพลาดไปอันหนึ่งสองอันนี่เฮ็ดคือจั่งข้อยไปฆ่าคนตายนี่ บัดคนอื่นเขาเฮ็ดผิดน่ะบ่ว่าให้เขาจักคำ แก้งานให้เขาพร้อมหัวหน้าน่ะ ข้อยก็เห็น แต่ว่าข้อยบ่เว้า ข้อยว่ามัน ข้อยรู้สึกว่ามันลำเอียงเกิน คันบ่มักข้อยในการที่ข้อยเฮ็ดผิดมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะก็เป็นพัน ความผิดครั้งแรก ที่ข้อยเข้าไปไปเวียนนั่นเบรก ไปเบรกสามสิบนาที แต่ว่าข้อยไปสี่สิบห้านาที เพราะว่าป้าน่ะเลาชวนข้อยไปข้างนอก ข้อยก็เลยไป ข้อยก็ว่า เออ มันสิเกินเวลา ข้อยก็ว่าอยู่ ป้าผัดว่าบ่เป็นหยัง ข้อยคิดว่ามันสิเป็นหยังอยู่ แต่ข้อยก็ได้รวมตัวไปนำเพิ่นแล้ว ข้อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่ล่ะ ข้อยก็ถือว่าเป็นบทเรียนว่าผู้ใดมาชวนไปไสก็บ่ต้องไปเนาะ เออ แค่นั้นแหละ แต่ว่าบ่ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้กับข้อย บ่ต้องมาว่าข้อยว่า อั่น คือไปนำเขา เขาชวนไปไสก็ไป อย่าไปตามคนอื่นจั่งซี้ ข้อยบ่ได้ตาม ข้อยคิดว่าป้านี่เลามีทางลัดไปที่ข้อยเว้าในคลิปก่อนนั่นแหละ ข้อยก็เลยไปนำเพิ่น บัดไปแล้วมันผัดบ่แม่นคือจั่งเราคิดแหม เหตุการณ์มันบ่ได้คาดคิดเกิดขึ้นน่ะ สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด ในเมื่อมันเฮ็ดได้เฮ็ดผิดลงไปแล้ว ผิดพลาดลงไปแล้ว เงินเจ้าก็หักข้อยแล้ว เจ้าสิมาด่าข้อยหยัง แล้วเจ้าสิมาเล่นเกมแบบว่าแกล้งข้อยให้ข้อยอยู่บ่ได้ เจ้าบ่ต้องแกล้งข้อย เจ้าแค่โทรไปหาเอเจนซี่แล้วก็บอกว่าฉันสิบ่เอานางอันนี้อีกแล้วเด้อนางชลิสานี่ฉันสิบ่เอานางอีกต่อไปแล้วเพราะว่านางเป็นแบบนี้โทรไปหาเอเจนซี่แล้วให้เอเจนซี่นั่นโทรมาบอกข้อยว่าบ่ต้องไปทำงานอีกต่อไปแล้วเด้อโรงงานนี้เดี๋ยวสิหางานใหม่หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่แค่นั้นบ่ต้องมาแกล้งข้อยข้อยว่ามันบ่ยุติธรรมสำหรับข้อยนั่นนะคันว่าเฮ็ดงานคือกันงานสิบหกเครื่องเฮ็ดสามคนให้ข้อยหกเครื่องตลอดข้อยแพ้เขาตั้งแต่บ่ทันได้เริ่มพู้นให้ข้อยเฮ็ดจั่งซี้ตลอดข้อยก็บ่เคยจ่มข้อยก็บ่เคยว่าถังขยะถิ่มขยะก็มีแต่ข้อยเป็นคนถิ่มข้อยก็บ่เคยจ่มสองคนนั้นบ่เคยเฮ็ดหยังข้อยก็บ่เคยไปต่อว่าว่าเออหัวหน้าเจ้าคือบ่บอกเขาแหน่เฮ็ดข้อยบ่เคยเพราะว่าข้อยเคยแล้วเทื่อหนึ่งสิ่งที่ข้อยได้ตอบแทนกลับคืนมาก็คือว่าคนมันร้อยพ่อพันแม่การอบรมสั่งสอนดูแลเลี้ยงดูของพ่อแม่หรือว่าของโรงเรียนมันบ่คือกันบ้านเธออาจสิสอนมาแบบนี้แต่ว่าบ้านเขาบ่ได้สอนแบบนี้ข้อยบ่เชื่อดอกอย่าเว้าซะก็ช่างมันบ่มีดอกในโลกใบนี้อะที่พ่อแม่หรือว่าอ่าครูสิบ่สอนนักเรียนว่าเออถังขยะมันเต็มแล้วให้เอาไปถิ้มมันบ่มีข้อยก็เลยว่าเออแล้วแต่เขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ข้อยบ่สนเนาะข้อยก็ได้แต่แนมเบิ่งข้อยบ่ข้อยบ่สนน่ะทุกคนเอารถคันนี้ข้อยจอดแคบเหรอเอาๆๆๆๆโอ๊ยเนาะเบียดรถซะเนาะรถคือคันน้อยน้อยหนึ่งคือเข้ายากข้อยละเบิดคำสิเว้าทุกคนกับวาสนาเจ้าของ